สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ครับลดเวลายืนโง่ๆหน้าตู้แช่ครับเคยเป็นไหมครับเวลาที่เราแบบ อึนๆน่ะเดินไปอยู่หน้าตู้แช่ไม่ว่าร้านสะดวกซื้อไหนนะไม่ว่าสีไหนก็จะแบบเนี่ยดูจะแดกอะไรดีวะมันแบบซ้ำไม่หมดวันนี้เจอตัวใหม่ครับเป็นของอิชิตันนะครับ ดูจากแพ็กเกจแล้ว มันสะดุดตรงไอ้ไอ้สามง่ามเนี่ยครับไอ้สามใบไม้เนี่ยครับมันเป็นสัญลักษณ์ของใบไม้คลายเครียดนะครับแต่ว่า ข้างหลังเนี่ยเขาเขียนว่าขอรับรองว่า มิได้มีส่วนประกอบสารเสพติดหรือพืชต้องห้ามแต่มึงใส่สัญลักษณ์ของอ่ามาริโฮน่าไว้นะครับก็ แล้วก็บอกว่าเป็น relaxing curtis นะครับก็คือ มีกรด L-theanine ประโยชน์ที่ได้พบจากธรรมชาตินะครับมีเทอร์ปีน สารสกัดธรรมชาติมีกลิ่นโดดเด่น relax นะครับ Ichitan Green Lab นะครับ Lab นะครับ Green Lab แล้วก็มาริโฮน่านะครับเออเอาเข้าไป นะฮะ อย่างที่คุณนะครับอิชิตันเป็นของ อ่าเสียอะไรนะเสียตันนะเดี๋ยว
ใช่ครับ
เขาเรียกคุณตัน
นั่นแหละ
เป็นของคุณตันคุณตันเขาจะไวอยู่แล้วเรื่องการตลาดเรื่องของเทรนด์นะครับ ก็มีในตู้นะครับเดี๋ยวจะลองว่ามัน กินแล้วมันจะ พริ้วไหม นะฮะแม้กระทั่งดูตรงนี้ยังมีรูปโลโก้คนยิ้มเลยครับแต่บอกว่าไม่มีสารต้องห้ามนะครับแต่มีทั้งมาริโฮน่าแล้วก็มี อิโมจิยิ้มนะครับยิ้มยิ้มพริมพริมนะฮะ อ่า ตัว branding โอเคสื่อสารชัดเจนมันเตะตามากเลยไอ้มาริโฮน่าเนี่ย แล้วก็ packaging มาด้วยโทนเหลืองเขียวนะครับก็เป็นสีหลักของ ชาในยุคที่คุณตันทำตั้งแต่ยุคที่เป็นโออิชินะครับจนมาอิชิตันก็นี่คือสีแจ้งเกิดของเขานะครับ ทำได้หรูหรามาเห่า สมราคาสามสิบบาทเอี้ยสามสิบบาท ขอให้มึงดีจริงเหอะเพราะงั้นมึงจะได้ตังค์ครั้งเดียวนะครับแน่นอนครับ ส่วนมากเครื่องดื่มที่ได้ตังค์ผมโดยทันทีคือจะมีส่วนผสมของมะนาวนะครับชอบอะไรเปรี้ยวๆเนี่ย บอกว่าเป็นชาเขียวกลิ่นเลมอนเทอร์พีนครับเลมอนเทอร์พีน ครับอ่ะบ้าแล้วปลาสั้น ฝาใหญ่นะฮะฝาโคตรใหญ่เลยนะครับ ปากขวดก็ใหญ่นะครับโอ้โห ก็ดีนะครับส่วนมากมันจะปากขวดเล็กๆใหญ่ก็ดูถ้าจะสะดวกนะครับกลิ่น อืม เกือบดีกลิ่น มันมีบางกลิ่นมาเตะจมูกที่ทำให้รู้ว่ามันไม่เหมือนชาทั่วไปว่ะกลิ่นมันก็ไม่เหมือนชาทั่วไปหรือว่าเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของมะนาวทั่วไปไม่เหมือนนะครับ กลิ่นมันเตะจมูกมากครับแต่รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ สี ก็จะเห็นว่าเป็นใสๆนะครับ เอาละถึงไฮไลท์ ครั้งแรกครับ ลดเวลายืนโง่ๆหน้าตู้แช่ ชัดเลย ไอ้กลิ่นที่มันเตะจมูกอะแม่งติดมายันคอ กลิ่นแม่งชัดมาก แล้วก็ ผมก่อนหน้านี้พอเขาบอกว่าไอ้มาริโฮน่าเนี่ยพอมันถูกกฎหมายอะ ผสมในชาผสมอะไรได้อะมันก็จะมีร้านเริ่มทำผมก็ได้ไปลองมาเจ้าสองเจ้าแล้วพัทยาเจ้าสัตหีบเจ้า คล้ายๆกับอันนี้ แต่อันนี้มันเตะแรงกว่า แต่กลิ่นที่มันเตะแรงเนี่ย ไม่ได้เรื่อง นะฮะ คือผสมผสานออกมาเป็นรสชาติเครื่องดื่มที่วางอยู่ในร้านสะดวกซื้ออยู่ในแพคเกจจิ้งที่โคตรหรูหรามาเห่าแต่รสชาติมึง แบบ แล้วก็ ไอชากันของร้านทั่วไป ยังผสมยังชงได้ลงตัวกว่า ตัวนี้ครับถือว่า คุณตัน ผลิตตัวนี้ออกมาแล้วก็ไม่รู้แกได้ test เองหรือว่าแกให้ลูกน้อง test ซึ่ง ครับ